มาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ หน่วยกู้ภัยเกาหลีใต้ก็เสริมตะข่ายเพิ่มรอบจุดที่เรือเซวอนล่ม เพื่อป้องกันกระแสน้ำเชี่ยวพัดศพไปไกลค่ะ ขณะที่ประเทศญี่ปุ่นเองต้องเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในกรุงโตเกียว โดยมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบเจ็ด คนนะคะ ติดตามได้จากข่าวต่างประเทศค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ห้า พฤษภาคม หรือเมื่อวานนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขึ้นที่กรุงโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่น โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นแจ้งว่าเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้วัดแรงสั่นสะเทือนได้ หกจุดศูนย์ ริกเตอร์ ศูนย์กลางอยู่ใกล้กับเกาะอิซึโอชิมะทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงโตเกียว และอยู่ลึกลงไปในพื้นใต้ทะเล หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร แต่ไม่มีสึนามิเกิดขึ้นแต่อย่างใด แรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ทั่วบริเวณประเทศญี่ปุ่น รวมทั้งในกรุงโตเกียวที่เกิดแรงสั่นสะเทือนรุนแรงทั่วเมือง และมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบเจ็ด คน ขณะที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค รายงานว่าเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในกรุงโตเกียว นับตั้งแต่หลังเหตุแผ่นดินไหว เก้าจุดศูนย์ ริกเตอร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน่วยกู้ภัยเกาหลีใต้เสริมตาข่ายเพิ่ม รอบจุดบริเวณเรือเซวอนล่มให้แน่นหนาขึ้น เพื่อป้องกันกระแสน้ำเชี่ยวพัดศพไปไกล ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบ ราย สูญหาย สี่สิบสอง ราย หน่วยกู้ภัยเกาหลีใต้ใช้ทั้งเรือลากและเสริมตาข่าย รอบจุดเรือโดยสารเซวอนล่ม บริเวณนอกฝั่งเกาะจินโดให้แน่นหนาขึ้น เพื่อป้องกันศพถูกกระแสน้ำเชี่ยว พัดหลุดลอยไปยังทะเลเปิดหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานว่าพบศพอยู่ห่างจากจุดเรือล่ม สี่ กิโลเมตร และยังพบชิ้นส่วนของใช้ที่ลอยออกจากเรือไปไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน